นี่เสียงอึ่งบ่พี่น้อง เงี้ยข้างบ้านบ่าวแดกเพิ่นก็ไปไต่กันเพิ่นได้ยังหลาย เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับเช่นเคยเนาะเพิ่งเนาะพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีได้เพิ่งเด้อสมองสบอนเนาะสู่เกียรติสู่มุมกะมาพบมาพอกันคือเอาล่ะครับกับบ่าวแดกได้เพิ่งเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าได้เพิ่งเด้อเพราะว่าหยังต้มอึ่งพี่น้องมื้อนี้ได้ต้มอึ่งมาแล้วพี่น้อง มา อยู่ไสล่ะต้มอึ่งมันจะถามหาแล้วพี่น้องเนาะว้าอยู่ข้างนอกข้างล่างพี่พี่น้องเด้อ พี่เด้อพี่น้องเด้อ ประเทศพี่น้องเบิ่งฮ้อนๆมาใหม่ๆ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ต้มอึ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ โอ้ยโอ้ยเยอะ ขาสั้นกีดีกาดาอยู่พี่น้อง <laughs> ของแท้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่เป็นไรพี่น้องเอ้ย ถูกบึ้งเข้ามานี่สุดยอดบ่ สุดยอดพี่น้องมาลุยกันเลยครับพี่น้องเนาะ ถั่วแก้วอยู่ใส่ถั่วแก้วห้อง ตั้งไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวมามามาพี่น้องมา ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนนะพี่น้องเอ้ยเท่าห้องนี่ ตุ่มอึ่งก็จะเสียบคักเนาะ ขออนุญาตบากคำด้วยพี่น้องเด้อ เพราะเป็นกระใสเพราะเป็นกระใสบ่รณรงค์ให้กินให้ดื่มเนาะพี่น้องเด้อเพราะเขากินเขาเศร้ามันแสบมันต้องมีอรรถรสจังหน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยสารคามน้ำบ่ตองเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บทองมาพี่น้องมาที่พอเขาก็อยู่เพิ่นแล้วลุยเฮา หิวข้าวเลยพี่น้องต้มจะเศร้าหมดเด้ อืม แก้วห้องแม่อืม จำแก้วเป๊ะเป๊ะให้เบิ่งกันนะแก้วพึกผงอืม อืม อืม เพิ่นพากันไปไต่มาพี่น้องพี่น้องเมื่อคืนนี่ เพิ่นพากันได้หลายเด้ มีไข่นำพี่น้องมึงนะไข่มัน ฮ่อ หอนพี่น้องอืม อืมพี่น้อง ให้ตัวบ่ใหญ่ปานใดได้พี่น้องเด้อ อึ่งมันออกหลายรอบแล้ว อืม บ่าวแดกต้มใส่สมบักขามอ่อนได้พี่น้องเลย ต้มใส่อึ่งต้มอึ่งใส่สมบักขามอ่อน อืม ทางบ้านพี่น้องได้กินไปอึ่ง ปันบ่ได้กินหลายรอบเลยพี่น้อง อืม อืม ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนี่พี่น้องเด้อเน้น ว่าใส่ใบบักขามอ่อน อืม คักกันนะพี่น้องเอ้าฝนบ่ บ่นะ ยังอยู่กับใคร นี่เสียงอึ้งบ่พี่น้อง เงี้ยข้างบ้านเบ้าเดี๋ยวเพิ่นก็ไปไต่กันเพิ่นได้ยังหลาย อืม อืม โอ้พี่น้องแซ่บคัก อืม อืม ต้มจะข้าวอ่อนน้ำพี่น้องมั้งนะ ข้าวอ่อน ส่วนสามตัวเนี่ยเป็นไข่พี่น้องเด้อเบ้าแดกสิเคยเลือกเลือกกินที่หลังพี่น้องเด้อ อย่ามันเมา เพราะเบ้าแดกบ่ค่อยมักกินไข่พี่น้องเด้อ ไข่นี่อ่อนๆกินได้อยู่ดอกคือ อืม พอเนี้ยเอาไข่ออกได้เริ่มเบ้าแดกกินไข่บ่ค่อยได้พี่น้องเมา เมาไข่อึ่ง มันเป็นยังไงบุไข่อึ่ง กินไม่ละเมาเลยพี่น้อง ออกกันไข่ ที่เบ้าแดกไปซื้อบ่ได้ไปซื้อเอาอึ่งไข่ได้พี่น้องเด้อเอาอึ่งบ่ไข่มากินพี่น้อง อึ่งอย่างนี้ นี่อึ่งนี่ก็คักคือกัน อึ่งเผาคืออึ่งย่างพี่น้องนี่ เอาไข่ออกกันพี่น้องเด้อเมาไข่เมาไข่พี่น้อง ป้าไข่เดี่ยมทองเลยพี่น้องตัวนี้ เอากินจักหน่อย ตัวสุดท้ายด้วย อึ่งย่างพี่น้องเมื่อกี้ น้ำต้มก็แซ่บคักมื้อนี้พี่น้องสมพอดีกิน เกลี้ยงตับมือนี่พี่น้อง เบิดหม้อเลยมือ เอา เอาเนาะพี่น้องเนาะเกลี้ยงตับมือนี่ ตบมือเข้าไหมสุดยอดขนาดแซ่บสมน้ำกับนัวนัวแซ่บพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพ่อซ้ำนี่แหละครับ ขั้นจิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมมันใดก็ขอโทษขออภัยได้บ้างเด้อ ให้มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวแดกนำแนว เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำมือต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเย็นยังสุกินก็ถามเบิ่งได้เบิ่งเด้อสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ โอ้ต้มอึ่งมื้อนี้เสียบคักพี่น้อง